สวัสดีค่ะ แนะนำกางเกงสไตล์เกาหลีสวยๆค่ะ กางเกงขายาวลายสกอตนี้เป็นสินค้าที่น่าสนใจมาก มันมีลายสกอตที่ดูดีและสไตล์เกาหลีที่เข้ากันได้กับทุกๆโอกาส ทำจากวัสดุลินินที่ทำให้ผ้าดูนิ่มเด้ง และสบายตลอดวัน มีให้เลือกจาก 9 สีที่สวยงามด้วยนะคะ ลักษณะสินค้า วัสดุเป็นผ้าลินิน รูปแบบลายตาราง ไอเดียสำหรับงานราตรี ใส่ได้ทุกฤดูกาล ขนาดสินค้า ขนาดเดียว free size ความยาวก่อนล่าง 97 เซนติเมตร น้ำหนัก 40-75 กิโลกรัม ขนาดรอบเอว 24-36 นิ้ว สะโพก 40 นิ้ว ยาว 37 นิ้ว รอบขา 20 นิ้ว ดังนั้นคุณจะได้กางเกงขายาวที่สวยงามและสบายในทุกๆโอกาสกับสินค้านี้ค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ